ดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านค่ะแล้วก็สวัสดีชาวราศีเมถุนนะคะ วันนี้เป็นการพยากรณ์ดวงความรักรายปักษ์นะคะคุมเนื้อหาแต่วันที่หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึง สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ อาจารย์ขอสับให้เพื่อเปิดดวงให้กับชาวราศีเมถุนดวงคนมีคู่คนไม่โสดก่อนนะคะ ชาวเมถุนคนมีคู่นะคะคุณได้ไพ่พลังงานใบแรกนะ สามถ้วย หกไม้เท้า ห้าไม้เท้า สี่เหรียญแล้วก็ดีวิลค่ะ สามถ้วยนะคะมีดีวิลด้วยเนี่ยบ่งบอกพลังงานถึง ความผูกพันความรัก นะคะที่ อาจารย์มองว่า มัน ทุ่มเทอะค่ะไพ่ห้าไม้เท้า นะคะ ความทุ่มเท การที่เราให้ใจเขาไปหมดเลยนะคะ เรารักเราเฝ้ารอเขาด้วยนะคะไพ่อย่างเงี้ยการรอคอยสิ่งที่มันเหมือนห่างๆห่างๆกันกันออกไปนะอาจารย์บางคนก็บล็อกกันก็มีความสัมพันธ์นะตอนเนี้ย นะคะ ส่วนตัวเราเนี่ยไม่สามารถที่จะเขาเรียกว่าลืมเขาได้หรอกคนคนนี้มันเป็นสิ่งที่เราคิดว่า ไม่ว่าจะชาตินี้ชาติไหนเลยนะอาจารย์มองไพ่ดีวิวมันเหมือนเป็นคู่กรรมคู่ที่จะต้องมาชดใช้กันน่ะ นะคะต้องผ่านวิบากกรรมกันก่อนนะคะกว่าจะประสบความสำเร็จในการใช้ชีวิตคู่ครองคู่กันแบบราบรื่นเนี่ย ชาวเมถุนอาจจะใช้เวลานะแต่ก็ไม่ใช่ว่าไม่มีโอกาสนั้นนะไพ่ที่ดีก็มี นะคะอย่างไพ่สี่เหรียญก็เปิดใจสามถ้วยก็เฉลิมฉลองหกไม้เท้าด้วยเพียงแค่ตอนนี้ อาจจะมีปัญหา นะคะก็ให้ เขาเรียกว่า อดทนเฝ้ารอได้นะคะอาจารย์มองไพ่นะให้เฝ้ารอก่อนสิ่งที่เราคุณรอสิ่งที่คุณรอเขา นะคะอาจารย์มองว่ามันก็ไม่ได้ถึงขั้นว่าไม่มีโอกาสในการกลับมาอย่าลืมไพ่หกไม้เท้าคือการ return อยู่แล้วก็ประตูมันเปิดอ้าอยู่นะคะ มันยังไม่ถึงขั้นว่าถ้าเขาเขาบล็อกเราเขาก็ยังมีโอกาสเปิดบล็อกอาจารย์พูดอย่างนี้นะโอเคเรามาดูฝ่ายนั้นบ้างนะคะฝ่ายนั้นเขา คิดยังไงอยู่กับชาวราศีเมถุนคนมีคู่นะฝ่ายนั้นฝ่ายคนรักอะนะ เขาเป็นยังไงอยู่นะตอนนี้เขาคิดเขารู้สึกยังไงเขาคิดถึงไหมนะคะเรามาถอดใจคนรักของชาวเมถุนเขาได้ไพ่กินไม่ได้นอนไม่หลับพอแหละค่ะไพ่ The Moon นะ The Moon พระจันทร์ร้องไห้นะคะเนี่ยเศร้าเลยเห็นไหมสิบดาบเจ็ดไม้เขากำลังที่จะ เอ่อพยายามคือที่จริงเขาคิดถึงนะแต่เขาพยายามที่จะหักห้ามใจมากกว่า พยายามที่จะไม่ action อะไรอ่ะอาจารย์มองเหมือนเขาพยายามปิด ปิดกั้นตัวเขาเองด้วยอืมนะคะมันเป็นเพราะอะไรเนี่ยเนาะ อืมไพ่ แปดไม้เท้ากับ Judgment นะคะอาจารย์มองอาจจะเป็นประเด็นที่ คนเก่าเขา หนึ่งนะคนเก่าเขากลับมาคุยแล้วทำให้เขาเนี่ย นะคะก็กลับไปคุยกับคนเก่าคนนั้นแล้ว แล้วเขาตัดสินใจไม่ได้ระหว่างระหว่างท่านกับคนเก่าของเขา นะคะเขาพยายามที่จะเหมือนกับ อืมหักห้ามใจตัวเองไม่ให้ต้อง ไม่ให้ต้องกลับไปหาท่านก็ได้นะอาจารย์มองเป็นประมาณนั้น นะคะแต่รู้สึกเขาจะทำไม่ได้อะนะคะ เหมือนกับเขารู้สึกว่าเขาตัดสินใจผิดด้วยนะที่กลับไปคุยกับคนเก่าของเขาอะ เป็นการตัดสินใจผิดเพราะสิบดาบคือตำแหน่งจิตใจด้วยเป็นตำแหน่ง ไพ่แกนกลางอะด้วยนะคะอาจารย์มองว่าเสียใจรู้สึกผิด ที่ตัวเอง เอ่อเขาเรียกว่าไม่เข้มแข็งพอ อ่าพอผิดพลาดไปแล้วก็เหมือน พยายามที่จะ ไม่ไม่ติดต่อกลับมาคือหักห้ามใจอ่ะมันเป็นสิ่งที่ ทำลายความรู้สึกทำทำร้ายไม่ใช่ทำลายทำร้ายความรู้สึกของตัวเองนะ ของตัวเขาเองนั่นแหละนะอ่ะตกลงเรามาดูสรุปความสัมพันธ์แล้วที่เขาเป็นเช่นนี้ ตกลงแล้วเขาจะตัดสินใจยังไงอ่ะเขาจะเลือกท่านหรือเลือกคนเก่าเขา ท่านกับเขามีโอกาสที่จะกลับมาดีกันแล้วครองรักกัน เหมือนเดิมไหม นะ ไพ่หกเหรียญ ดวงบางท่านก็อาจจะตรงหรือบางท่านก็อาจจะไม่ตรงนะคะอยู่ที่พลังงานไพ่ กับพลังงานสแกนออกมาเหมือนกันนะ อ่ะไพ่ออกมาดีมากเลย หมายเลขหกเมื่อกี้อาจารย์ก็พูดอยู่แล้วว่าคือการ return หกไม้เท้าแล้วนี่ก็หกเหรียญ นะคะเพราะฉะนั้นอาจารย์มองว่าเขาเลือกเขาเลือก เขาเลือกท่านนะถ้าท่านเป็นคนคนที่เข้ามา หลังจากที่เขามีปัญหากับคนเก่าเขาอ่ะมันไม่ใช่ว่าเรามามาแย่งนะแต่เขาเทกันไปแล้วแต่อยู่คนนั้นกลับมาแล้วเหมือนกับเขาสงสารแล้วกลับไปคุยไปอะไรสักอย่างเนี่ยอาจารย์มองแล้วทีนี้เขารู้แล้วว่าเฮ้ยมันไปต่อไม่ได้จริงๆเขาก็เริ่มรู้สึกว่า เริ่มรู้สึก เขาเรียกว่าเข้าใจใจตัวเองว่ารักใครต้องการใครอะประมาณนั้น แล้วในที่สุดเขาก็ต้องเทคนนั้นอีกครั้งเทในสิ่งที่มันไม่ใช่สำหรับชีวิตเขาแล้ว ก็มาเริ่มต้นใหม่หนึ่งเหรียญกับราชินีเหรียญกับ ชาวราศีเมถุนนั่นเองนี่อาจารย์แปลได้ประมาณนี้นะคะก็ขอให้สมหวังเหมือนดั่งที่ไพ่ขึ้นนะคะอืมไพ่ออกมาดีนะคะเนี่ยถ้าไม่ใช่เป็นเรื่องของความรักนี่ก็จะดีในเรื่องของการงานการเงินด้วยนะคะสำหรับเมถุนเนี่ย โอเคค่ะเรามาดูดวงคนโสดชาวเมถุนด้วยว่าปักนี้คนโสดเนี่ยมีโอกาสดีๆในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ใหม่ๆไหม เอาความสัมพันธ์ใหม่ๆเลยนะมีไหม อ่าเป็นไพ่ห้าดาบ เป็นดีวิลอาจารย์อุตส่าห์พูดสัมพันธ์ใหม่ๆแล้วนะแต่ทำไมเมถุนบางท่านก็ยัง อืมกำลังกำลังแบบเขาเรียกว่าพยายามจะจะเข้มแข็งอ่ะพยายามที่จะ ไพ่ Page Page of Swords หรือไพ่เด็กถือดาบนะคะพยายามที่จะลืมสิ่งเก่าๆที่มันเจ็บปวดนะไอ้ห้าดาบกับ Devil อ่ะนะคะเพราะฉะนั้นพลังงานใหม่ๆเนี่ย อ่าโอเคมีละ นะคะอย่างน้อยขึ้นหมายเลขหนึ่ง The Magician คือการเริ่มต้นใหม่และ Page of Swords นี่คือ ความตั้งใจด้วยนะคะ คุณจะมีใครใหม่ๆเข้ามาที่ตอบโจทย์ในเรื่องของความรัก นะคะถ้าคุณเป็นผู้ชายคุณจะเจอผู้หญิงที่เขาเรียกว่ามีความสามารถเก่งการเก่งงานหน้าที่การงานดีหรืออาจจะเป็นเจ้าของธุรกิจหรือตำแหน่งหน้าที่การงานใหญ่ๆแต่ถ้าคุณเป็นผู้หญิงคุณก็มองกลับนะผู้ชายคนนั้นจะให้เกียรติคุณ อ่าเห็นไหมคะ อยู่ใน control ของผู้หญิงอ่ะเขาให้เกียรติคุณเขาดีกับคุณนะคะเห็นไหมเป็นภาพผู้ชายกำลังเหมือนเทน้ำลงในเหยือกของ อ่าของของผู้หญิงในการเติมเต็มความรัก อ่าผลไม้แอปเปิลชมพู่อะไรหลายอย่างที่วางอยู่บนโต๊ะอ่าพร้อมที่จะเสิร์ฟนะคะพร้อมที่จะมีความสุขกันนะคะเพราะฉะนั้นคนโสดนะคุณจะได้ข่าวดีเลยนะคะไม่ว่าคุณจะเจอกันเพราะเพราะเรื่องของงานเรื่องของสังคม เฉลิมฉลองอะไรสักอย่างอะงานเลี้ยงงานสังสรรค์ก็ได้ <coughs> หรือแม้กระทั่ง The Magician การสัมมนาอะไรบางอย่างก็ได้การไป take course สั้นๆแล้วเจอก็เป็นไปได้นะคะก็ขออวยพรให้โชคดีให้เจอเหมือนที่ไพ่ขึ้นนะคะ นี่คือคนโสดทีนี้เรามาดูไพ่คำแนะนำกันบ้างนะคะ ขอไพ่ฟังใจเป็นไพ่คำแนะนำนะคะ ไพ่ฟังใจแนะนำคนโสดและคนไม่โสดชาวราศีเมถุนว่ายังไง ขอสองใบเนาะ อ่าอย่างฟ้าถามทะเล ขึ้นข้อความว่า nothing แล้วก็ อ่า The Hierophant นะคะแค่รู้ว่าฉันไม่ได้อยู่คนเดียว อืมอาจารย์มองข้อความเนี่ยมันเหมือนกับ เป็นรูปดวงตาสวรรค์นะเป็นสิ่งที่เราควรที่จะมองไปข้างหน้าอาจารย์มองนะ อ่า ถามฟ้าถามทะเลถามใจตัวเองนะคะ อาจารย์มองถาม ถามใจตัวเองนั่นแหละให้มากที่สุดนะคะ แล้วก็ให้รู้ว่า จริงๆแล้วตัวเราไม่ได้อยู่คนเดียวหรอกนะคะยังมีใคร ที่จะต่อให้คุณจะจะเจ็บปวดต่อให้คุณจะอยู่กับ สิ่งที่มัน ท้อแท้ในชีวิตอยู่ก็แล้วแต่แต่คุณ ต้องมองบวกว่า คุณไม่ได้อยู่คนเดียวแน่นอนน่ะ ไม่ว่าจากคุณอาจจะมีเพื่อนมีญาติพี่น้องมีใครสักคนที่พร้อมที่จะฉุดคุณ ขึ้นมา จาก ขุม อันนี้มันเป็น กับดักอะไรสักอย่างไม่ว่าคุณจะไปติดกับดักหรือคุณจะทุกข์ทรมานกับปัญหาอะไร นะคะ ขอให้คิดบวกๆคิดว่า สักวันมันจะดีขึ้นให้มองบวกนะคะ ความรักก็เหมือนกันไม่ว่าคุณจะถูกเทถูกทอดทิ้ง ถูกทำร้ายมาไม่ ไม่รู้ว่ากี่ครั้งกี่หนก็แล้วแต่ให้คุณเข้มแข็งคุณยังอยู่กับปัจจุบันและอนาคตว่ามันจะดีขึ้นให้ ให้มองบวกมันไม่มีอะไรที่เราก้าวข้ามไม่ได้นะ อาจารย์มองนะ สักวันถ้าเราเข้มแข็งอ่ะ เราไม่ปล่อยตัวเองให้ติดอยู่เงี้ยมันต้องเราพยายามเขาเรียกว่าอันเนี้ยกระเสือกกระสนหรือ หรือพยายามที่จะ ทำให้ตัวเองเข้มแข็งอ่ะ แล้วมันจะมีคนช่วยเหลือนะคะขอสองใบจากไพ่ทารอต คนอ่อนแอเท่านั้นที่จะไม่ได้รับความช่วยเหลือนะอาจารย์มองคนที่พยายามที่จะเข้มแข็งขึ้นมาจะได้รับความช่วยเหลือความรักก็เหมือนกันละค่ะ ถ้าคุณรักตัวคุณเองอ่ะคุณทำตัวเองให้มีเสน่ห์ให้มันดีขึ้นย่อมมีคนมอง เจ็ดถ้วยอืมเห็นไหมคะว่าความฝัน นะคะไพ่สี่ถ้วย นะคะถ้าอะไรที่มันไม่ใช่ก็ ก็มองข้ามแล้วฝันใหม่ก็ได้คิดถึงอนาคต นะคะคิดถึงคนใหม่ๆพยายามเขาเรียกว่าเป็นพลังดึงดูดอย่างหนึ่งเจ็ดถ้วยถ้วยหลายใบอยู่ลอยอยู่ในอากาศคุณคุณพยายามสร้างจินตนาการเลยว่า คุณต้องการความรักแบบไหน ต้องการคนลักษณะยังไงเนี่ยเขาเรียกว่าการดึงพลังบางอย่างอะพลังเหล่านั้นอะมันสามารถที่จะ เขาเรียกว่า รวมตัวกันหนาแน่นแล้วเป็นพลังที่เข้มแข็งแล้วทำให้มันเกิดภาพขึ้น แล้วภาพนั้นเกิดเป็นความจริงขึ้นมาในอนาคตได้ลองดูนะคะพลังนี้อาจารย์เชื่อว่ามันเป็นไปได้ นะคะอยู่ที่เราศรัทธา ค่ะขอให้ ประสบความสำเร็จในความรักกันทุกคนนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะอย่าลืมถูกใจกดแชร์กดไลค์ กด subscribe กดติดตามให้กำลังใจอาจารย์ด้วยขอบพระคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ